จังหวัดระนอง โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด ร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน จัดงานรำเปิดตำนานเจ้าเมืองระนอง เนื่องในวันคล้ายวันอสัญกรรมพระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดี หรือ คอซู้เจียง ครบรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปี ตามโครงการรวมใจคนระนอง รำลึกพระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลานอนุสาวรีย์พระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดี บริเวณหน้าเทศบาลเมืองระนอง กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย พิธีวางพวงมาลา พร้อมกล่าวคำสดุดีพระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดี โดยมีนายศักระ กบิลกาญจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระนองเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ เหล่ากาชาดจังหวัดระนอง ลูกหลานตระกูล ณ ระนอง ร่วมพิธีบวงสรวง และการแสดงรำเปิดตำนานเจ้าเมืองระนอง ครบรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปี โดยเหล่านางรำกว่า สามร้อย คน ทั้งนี้การจัดงานพิธีรำลึกพระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดี ครบรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปี ทำให้เด็กเยาวชนประชาชนคนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ความเป็นมา และร่วมรำลึกถึงคุณงามความดีของพระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดี เจ้าเมืองระนอง ที่สร้างประโยชน์ต่อจังหวัดระนอง และต่อประเทศชาติ เป็นแบบอย่างในการปฏิบัติตนแก่ข้าราชการประชาชน ผู้มาอาศัยและผู้ประกอบอาชีพ ให้มีความกตัญญูรู้คุณแผ่นดินสืบไป
พืชพันธุ์อุดมพองพลิกภูมิเป็นทอง คุณปองมาสร้างเมือง รวม